ครับมาพบกับหน่วยวิจัยหนึ่งในภาควิชา Physics คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับก็คือหน่วยวิจัย Physics เชิงวัสดุ ซึ่งหน่วยวิจัยนี้ศึกษาวัสดุและคุณสมบัติเชิงวัสดุและงานประยุกต์วัสดุนั้นๆนะครับ เชิญพบกับงานวิจัยนี้เลยครับผม สวัสดีครับพี่พานุ
อ๋อครับสวัสดีครับ
ดูท่าทางกำลังง่วนอยู่เลยตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับผม
อ๋อ ใช่ครับก็ <laughs> อันนี้พี่กำลัง เอาเก็บเกี่ยวพลังงานจากวัสดุในแลบที่เราสร้างขึ้นแล้วก็ไป
อืม
ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า
อืม
เพื่อนำมาใช้งานนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นลักษณะว่าแอปพลิเคชันที่ใช้ในงานกระแสไฟฟ้าที่กินไฟต่ำๆครับผม
อืม อ๋อนี่ก็คือเป็นงานวิจัยย่อย วิจัย ย่อยส่วนหนึ่งของงานวิจัย Physics เชิงวัสดุใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ครับอันนี้จะเป็นส่วนแอปพลิเคชันแล้วครับส่วน Physics วัสดุจริงๆก็จะคือการสังเคราะห์แล้วก็ศึกษาคุณสมบัติของสาร
อืม
แล้วก็ คือเราก็จะมองถึงแอปพลิเคชันว่าเราจะนำมาใช้อะไรต่อ
แล้วการ ประยุกต์ใช้เนี่ยครับการประยุกต์ใช้เหล่านี้เนี่ยเราจะประยุกต์ใช้ทางด้านไหนบ้างครับผม
อันนี้จะเป็นด้าน จริงๆสารที่เราสังเคราะห์นี่จะใช้ได้ตั้งแต่ เซนเซอร์จนถึงเป็นตัว ที่หลักๆจะใช้ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับ
ครับผม
ครับผมในงานด้านไฟฟ้าอะไรพวกนี้ครับ
ครับ